ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มครับผม วันนี้ sale ตั้มมาแนะนำครับผม Toyota revo เครื่อง 2.4 ตัว Prerunner นะครับ รถยนต์ปี 2017 นะครับผมคุณลูกค้า ราคาผมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ รถยนต์คันนี้สวยๆครับผมคุณลูกค้ารถยนต์เข้าใหม่นะครับ เดี๋ยว sale ตั้มพาดูครับผม คันนี้เลขไมล์50,000นะครับผมคุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์56,000นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เลยครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจคุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะครับผมกับราคา 529,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ คันนี้เลขไมล์สวยครับผม เบาะจะเป็นเบาะตัวเคดี้บอยนะครับผมทำเบาะไว้เรียบร้อยนะครับ นั่งด้านหลังนอนได้สบายเลยครับผมคุณลูกค้า กับราคา 529,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดได้นะครับผม ซื้อสดก็ราคานี้นะครับผม 529,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สนใจเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกับ sale ตั้มได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ